อะไรเขานะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาถึงกับร้านของฝากนะครับผมของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ นี่คือสยามนะครับผมไม่ว่าเป็นรูปของช้างนะครับผมแล้วก็รูปของมวยไทยรูปแบบของมวยไทยของสองรสชาตินี่นะครับ
แต่ว่า
อ่ามาดูต่อนะครับผม โซนของฝากนะครับ นี่มีเรื่องของแปลกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพระเครื่องนะครับผม เป็นของฝากพวกชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยก็สามารถซื้อได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นพวกกระดิ่งนี่ครับผมกระดิ่งของฝากอะไรแปลกๆมีเยอะแยะ
อ่า
อย่างเช่นแบบว่า อ่า มาดูทางโซนนี้ ตรงนี้จะเป็นโซนของฝากแบบว่าคล้ายๆแบบสามมิติสามสามดีนี่ครับผม
กินเข้าไปข้างในเลยก็ได้
ข้างในเป็นประมาณนี้ครับเป็นรูปแบบมวยไทยเป็นอะไรเงี้ยครับผมส่วนมากเป็นแม่เหล็กนะครับผม เนี่ยครับเป็นพวกตระกูลแบบนี้นะครับ เป็นแม่เหล็ก
กางเกงช้างนี่กางเกงช้างมีไหมกางเกงช้าง
อ่าแม่เหล็ก อืม ใช่ครับรูปแบบกางเกงช้างมาประยุกต์ใช้นะครับผมเป็นพวกรูปแบบของกระเป๋าผ้านะครับผมเป็นรูปแบบของกางเกงช้างกระเป๋าผ้านะครับผม
โอ้ยตรงนู้นก็มีนะ
กางเกงช้างนะครับผม เป็น signature ของไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยด้วยครับผม นี่ครับ การทำการนำผ้าไทยมาประยุกต์ใช้นะครับเป็นรูปแบบของ ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ครับผมสำหรับวันนี้
ประมาณนี้
ขอบคุณครับผม